สวัสดีครับเราเจ้าเกมเมอร์ทุกคนดูนี่นะครับวิ่งผมเมื่อยิงไปเละเลยผมจะโกนอีกครับ โอ้โหเสร็จ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ร็อกคันเชอร์เดี๋ยวดูนะครับดูนะ ฮี ดูนะดูนะครับ ยิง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  ยิงยิงยิงเลยนะครับนี่ยิงยิง นี่อะไร เลื่อย ตะบูซัด ตัวแขนอีชาวเกมเมอร์หกขวบ อยากเล่นอยากเล่น อยากเล่น อุ้ยสุดยอดเอามา จะได้ตัดสุดถูกดู ไม่ขาด โอ้ตัดแขน ตัดส้นตีนตัดส้นตีน โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ ไปดูเลยครับ เอาล่ะดูเนื้อครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย ชาวโลก ชาวโลกโว้ยชาวโลก บ๊ายบาย บ๊ายบายทิปซี่บ๊ายบาย บาย